Test run นะครับ เครื่องกลึง CNC ของ Takisawa โมเดล TC-20 ขนาดหัวจับ แปด นิ้วนะครับ รูทะลุใหญ่พร้อมด้วยตัวยันศูนย์แล้วก็แปดป้อมมีดด้ามมีดเบอร์ ยี่สิบห้า นะครับ ความเร็วรอบตัวนี้อยู่ที่สูงสุด สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และ rapid feed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ slideway ทั้งหมดเป็น block way base นะครับ ตัวนี้ให้ option มาเป็น อ่า Spindle High Torque นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าทับสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ Controller เป็น Fanuc ยี่สิบเอ็ด ไอ ที เอ นะครับ มอนิเตอร์ดูโหมดนะครับ ตอนนี้รอบกลึงอยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบนะครับ จบโปรแกรมครับ